โอ้ย บ่เห็นยายเตี๋ยวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อ่านอวยก่อน บ่เห็นยายเตี๋ยว โอ้ย ซ้ำสิตั้งได้ เห็นแล้ว <laughs> สวัสดีจ้า มื้อนี้มากินข้าวกับต้มจืดกับยายเตี๋ยว ต้มจืดหมู มันหนาว ต้มจืดหมูกับฟักแม้วแม่จ้ะนี่ ต้มจืดฟักแม้ว เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ เพิ่นนั่งดีๆ ก่อน เลิกงานมาหนาวหนาว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำแข็งรถก็สตาร์ทบ่ติด <laughs> สตาร์ทรถอยู่ว่าซั่น ซ้ำสิติดเนาะจ้ะเนาะ ลูกสาวก็ต้มฮ้อนๆ มาจ้ะ มาซดแก้ฮ้อน เอ้ย แก้หนาวกับยายเตี๋ยว <laughs> มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งกัมพูชา น้องชายหล่า มากินนำยายเตี๋ยว อันนี้น้ำพริกบักขาม ลูกสาวเขาตำใส่กระปุกไว้ น้ำพริกบักขามแม่จ้ะ ยายเตี๋ยวก็สิเอามาไว้นี่แหละ กับข้าว มาจ้ะ แซ่บๆ กับยายเตี๋ยวคือเก่าล่ะ คนผู้เก่าผู้ฮ้ายคือเก่านี่ล่ะ ข้าวก็ฮ้อน อันนี้ก็ยอดถั่วลันเตาล่ะจ้ะนะ บักขามส้มอีหลีเนาะ สมชื่อบักขามอยู่ สมชื่อบักขามอยู่เนาะจ้ะเนาะ ฮ้อนจ้ะ เขากำลังเฮ็ดแล้วหั่น บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว ยากหลาย ยากนำประชุมเรื่องงานนำจ้ะ เลยบ่ได้ลงคลิป แซ่บจ้ะแซ่บ พริกบักขามก็สมกับบักขามอีหลีเนาะ สม บักขามใส่นี่ <laughs> กระดูกหมูอ่อน ปีใหม่เหรอ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งแป๊บเดียวนะจ๊ะเนาะ แซ่บจ้ะ ซดฮ้อนๆ หนาวๆ ซดฮ้อนๆ ฟักแม้ว แทนบักฟักบ้านเฮา ฮ้อน ว่าสิกินเย็นๆ นะ ฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ ฟัก มันอมความฮ้อนไว้ ฮ้อนหลาย ปากพอง <laughs> กินฮ้อนหลายปากพอง หนาวอีหลีเลยจ้ะ หนาวจนเป็นน้ำแข็ง กินแล้วก็จะไปเฮ็ดงานต่ออีก ปีใหม่ก็สิเบิดงาน เบิดสัญญาว่าจ้างเนาะจ้ะ จักสิพักผ่อน จักสิเฮ็ดงานต่อ บริษัทใหม่เขาก็เขียนกระดาษให้อยู่ บ่ทันฮู้ว่าสิต่อยามใด ให้แล้วปีใหม่ไว้ก่อน อยากพักผ่อน <laughs> อยากพักผ่อนหน้าหนาว หนาวมาแล้ว แซ่บคือเก่าล่ะเนาะจ้ะเนาะ ซดน้ำโกโก้กับยายแจ๋ว มันส้ม ส้มๆ แน่ ลองคอ แซ่บ ดูกหมูอ่อน บ่ทันอยากยำ แข้วบ่ดี แซ่บแซ่บ ยกโป้ข้าง ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า อิ่มแล้ว บ๊ายบาย